พูดคำไหนคำนั้นนะครับผมสำหรับบะซิ่ง
ไปวัดไงก็ชวนไปวัดก็ไปวัด
ไปวัด
ไปกัน
ไม่ใช่วัดนี่มันศูนย์อีซูซู
นี่ไงคิงยนต์อารารามไง สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็ถึงวันของเราแล้ว วันอะไรนะเหรอก็หลังจากคลิปที่แล้วเราได้แอบไอหยกไปจองรถ Isuzu V-Cross 3.0 ตัว ZP ตัวท็อปของเกียร์กระปุกเลยนะครับน้องๆบอกแล้วพี่พูดคำไหนคำนั้นนะครับผมสำหรับบะซิ่งรอสักพักนะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้อย่างแน่นอนแต่วันนี้ถึงวันที่จะไปรับรถแล้วทุกคนเลิกงามยามดีเวลา 8:51 น.รับรถ 9 โมงซึ่ง9 นาทีจะขี่ไปถึง <laughs> ศูนย์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่เอาว่าไอหยกอ่ะมันก็ดูคลิปเราอยู่นะแต่มันไม่เชื่อว่าเราไปจองจริงเดี๋ยวต้องเรียกมันออกมายกยก ยก มานี่มานี่ เฮ้ยแต่งตัวสวยจะไปไหนนะ
พอ ไปวัดไงก็ชวนไปวัดก็ไปวัด
ไปวัดไปวัดไป
แล้วแต่งตัวเนี่ยจะไปไหน
ก็จะพาหยกไปวัดไง
มึงวันนี้มึงแปลกมากเลยนะปกติมึงจะตื่นประมาณ10 โมงเหรอภูมิใช่ไหม
ไม่เป็นไร
แล้วก็อาบน้ำประมาณบ่ายโมง
คนมันหล่อ
บ่ายโมงอาบน้ำเสร็จบ่าย 3มึงได้เข้าวัดอ่ะ
คนมันหล่อครับน้องๆหล่อไม่หล่อก็ดู กางเกงงู
แต่งตัวแปลกๆนะวันเนี้ย
รองเท้า กุชชี่
ของก๊อฟของก๊อฟของก๊อฟ
ก็ก๊อปแล้วไงก๊อปก็ตาก็คล้ายๆกันเลยถ้าไม่สังเกตอ่ะไปเลยแต่งตัวไปเตรียมตัวไป
ไปไหนไปวัด
ใช่ไปวัดพาไปวัด
วันนี้วันอะไรวะไปพากูไปเร็วชิบหาย
เอาอีกแหละก็วันพักไงน้อง
วันพระเมื่อวันอาทิตย์
ๆเอาเหรอ ไปวัดนั่นแหละเอาสรุปว่าไปวัดแหละไปเรียบไปแต่งตัวเลยยาย
แต่งเสร็จแล้ว
พูดมา คือตอนนี้ผมแอบ สั่งล้อละชุดหนึ่งล้ออะไรผมไม่บอก
ไปวัดไปวัดไปวัด
ไปวัดไปวัด ไปกันไปกัน
ไม่ใช่วัดนี่มันศูนย์อีซูซู
นี่ไงคิงยนต์อารารามไงคิงยนต์อารารามไง
เขาให้จอดนู่นเขาไม่ให้จอด
อ๋อไม่เข้าไป ผมมารับรถครับพี่
แล้ว รับรถอะไรก่อนไม่ใช่คอนเทนต์หรอ
เอาก็พี่มาจองไว้ไงจำไม่ได้เหรอ
จองตอนไหนไหนไปจอง
อ๋อดูคลิปยัง
ก็ดูแล้วนะก็ไม่ใช่คอนเทนต์หรอ
ไม่เรื่องจริงเทนไม่เทนก็รอดูเดี๋ยวจะ
ใช่เหรอภูมิ
ควักเงินวางเลย
ที่มาด้วยกันใช่เหรอ
วันนั้นภูมิก็มาตักบาตรกับพี่เลแถวเนี้ย
ใช่มันทำบุญตักบาตรเทโว
เฮ้ย เอาจริงดิพี่เล เอาจริงดิพี่เล
ไปทำบุญข้างในกันดีกว่า
ทำบุญ
มา
ตอแหลมาก
เราก็ทำเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เชื่อยัง
เชื่อแล้ว
นี่ทาง
ไม่เชื่อแล้วจ่ายเงินไปเมื่อกี้ 300,000
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ทางบริษัทมอบให้นะผมคิงยนต์หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อทองค่ะวัดบ้านไร่
หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่รู้จักแต่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ตอนนี้หลวงพ่อทองจะเป็น
อัน ขึ้นมาแทนค่ะเป็นเจ้าอาวาส
มาแทน เป็นเจ้าอาวาสอ๋อสาธุรุ่นแรกเลยใช่ไหมครับนี่
มีแบบสลักให้ด้วยนะคะ
โอ้โห
ของแท้เลย
ขับขี่ ปลอดภัยเข้าป่าไม่ติดลม ไปเดี๋ยวเราไปรับรถกันดีกว่าไปดูรถดีกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเลยตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ย มันแน่อยู่แล้ว
หลอกกูมาทำบุญ
นี่ไงรับรถเสร็จก็ไปทำบุญต่อไงบินทั้งคู่
ใช่ไหม
ไป นี่เรียบร้อยรถเราคันไหนยก
คันนี้
คันไหนเอาไม่ใช่คันนี้เหรอ
คันนี้ ไม่ใช่
แต่วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูรถของเราก็คือตัวนี้จะเป็น V-Cross และก็ตัวนี้ก็จะเป็น X Series นะครับผมเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะให้คุณปุ้ยพาดูรอบๆรถทั้ง2คันเลยนะครับผมว่ารถ2คันนี้แตกต่างกันยังไงเอาคันของเราก่อนดีกว่านี่มาดูเลย
อ่ะคันนี้ก่อนนะคะ
ใช่ครับตัวนี้ก็คือ
4x4 ขับเคลื่อน4ล้อ
4x4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เป็นตัวเกียร์กระปุก
เกียร์กระปุก
ซึ่งมีรหัสเป็น
ZP
ZP
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกียร์ออโต้จะเป็น
ตัว M
ตัว M นั่นเองนะครับผมโดยที่สังเกตได้ก็คือข้างหลังกระบะใช่ไหมครับ
ใช่มันจะมีตัว
ตัว M โลโก้ตัว
โลโก้ให้ตัว M กับตัว ZP
M กับตัว ZP เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์ที่ว่าเป็น V-Cross แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวนี้ที่เป็น X Series นี่คือถ้าด้านหน้านี่คือแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ตัวกระจังหน้าค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำ
สีดำ
สองชั้น
ลมดำเนาะสีลมดำ
ลมดำใช่แล้วก็มีตัวชุดแต่งค่ะกาดกันชนหน้าให้
อ๋อตัวนี้คือเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะจากโรงงานเลย
โลโก้จะเป็น
อีซูเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีโครเมียม
สี อลูมิเนียมเป็นโครเมียม
ค่ะ
X Series ตัวนี้ก็คือเห็นไหมโลโก้เขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยสีแดงเลย
ใช่ค่ะตัวนี้แต่งเป็นโท่นดำแดง
ใช แล้วก็จะมีลายคาดตัวนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับเนี่ย
ตัวสติกเกอร์คาดฝากระโปรงค่ะเป็นตัว
ใช่ครับ
X Series
X Series ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ค่ะ ใช่
รุ่นอื่นจะไม่มี
ไม่มี
แล้วราคาล่ะครับตัวนี้
ราคาตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
942,000สีขาวเพิ่ม 7,000
942,000 ตัวนี้จะเป็นเกียร์กระปุกไหมครับ
เกียร์กระปุกเหมือนกัน
ก็คือตัวนี้คือแบบเท่ากันเลย
ใช่
ในคลาสที่ว่าเป็นคู่ต่อสู้กันได้เลย
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง1,900
ครับ
มีเฉพาะ1,900
ครับก็คือสูงสุดก็จะเป็นแค่ 1,900 แต่ถ้าตัวเป็น
แต่วีคอจะเป็น ใช่
V-Cross จะเป็น 3,000 เลยอ๋อ
3,000 ใช่ค่ะ ตัว body รถจะเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้มันจะมีตัวนี้มาให้
ขอบ อ๋อ ตัวนี้จะมี
เท่ากัน
เขาเรียกซุ้มล้อหน้า ตัวนี้ก็จะขาวๆโล่งๆหน่อย
ใช่ อันนี้
ส่วนมากคือวัยรุ่นเขาจะชอบเล่นตัวนี้มากกว่าใช่ไหมครับ
จริงๆขายดีทั้งสองตัวเลย
ครับ
คนละกลุ่มลูกค้า อันนี้ออกแบบแนวลุยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นแนวลุย ส่วนตัวนี้ก็คือ
ใช้งานในเมือง
ใช้งานในเมืองแล้วก็วัยรุ่นชอบเอาไปแต่งกันนะครับ เพราะว่าแต่งแป๊บเดียวก็สวยไม่ต้องแต่งเยอะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบลุยๆหน่อย สามารถลุยได้ แต่ก็แต่งได้เหมือนกัน
แต่งได้เหมือนกัน
ต่อมาก็คือพักขึ้นเขาเรียกว่าบันไดขึ้นแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นสีขาวคล้ายกันเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันแต่คนละสีเฉย
แต่คนละสีนี่แล้วแม็กก็ขนาดเท่ากัน
ขนาดเท่ากัน
ก็คือขอบ
18
ขอบ 18 สีดำเหมือนกัน
สีดำตัวนี้ดำด้าน
ใช่ใช่ใช่ผมพยายามมองอยู่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน ก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำเงา
ใช่
ครับผมเป็นรูปตัว Y หรือเขาเรียกเขากวางเรนเดียร์แล้วแต่คนจะพูดนะครับผมยางก็เป็นบิโตนเหมือนกันเลย
ค่ะ
ข้างหลังเริ่มไม่ค่อยเหมือนกันละข้างหลังก็คือตัว V-Cross จะให้เป็นเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เขาเรียก sport bar
sport bar อ๋อมันจะสูงขึ้นมากว่า X Series นิดนึง
ค่ะ
แล้วอันนี้เหรอครับเขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เรียก roll bar
roll bar สีขาวตัวนี้จะเป็นสีดำความสูงเท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
ของช่วงของรถระยะทุกอย่างเลยเท่ากันนี่ข้างหลังแตกต่างกันยังไงครับ
อันนี้จะไม่มี
ใช่ไม่มีสติกเกอร์คาดตรงนี้กระบะแม็กไลเนอร์เหมือนกันไหมครับ
โรงงานเหมือนกัน
เหมือนกันเลย นี่นะครับผมที่บอกว่ามันเขียนว่า X Series ไว้เลย
ใช่
เขียนว่า X Series ไว้เลย ใช่ ส่วนตัวนั้นก็จะเป็น
ZP
ZP เลย สิ่งที่บอกว่าเกียร์ออโต้จะเป็นตัวท็อปคือจะเป็น M ก็คือดูตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า มันมีอะไรแตกต่างไหมคุณปุ้ย
ตัวนี้มันจะเป็นเกรดตัว Z ค่ะที่เป็นตัวรองท็อปแต่ของเรามันจะเป็นเกรดตัวท็อป
ครับ
หน้าจอพวกเบาะพวกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างใน
ไปดูวิธีการใช้แล้วกัน เดี๋ยวเชิญคุณปุ้ยทางผู้โดยสาร จะได้กุญแจมาด้วย
ใช่
นี่กุญแจมี 2 อันใช่ไหมครับ
เป็นรีโมท2ตัว
ก็แบ่งกันเลยกับยกนะครับแบ่งกันคนละอันหนักกระเป๋าอีกแล้ว โอเค แล้วก็แค่เอารีโมทไว้ใกล้รถภายในรถเนาะถือว่าออกนอกรถอย่างที่เราทดสอบกันก่อนหน้านี้คือเอาไว้นอกรถนิดเดียวก็ไม่ได้ เสร็จปุ๊บก็สตาร์ทได้เลย นี่หรูหราเลยทีเดียว จอนี้ขนาดกี่นิ้วครับ
ตัวนี้9นิ้วค่ะ
9 นิ้วชัดมาก
เลย
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าพวงมาลัย
ฟังก์ชัน
multifunction ก็คือควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีเฉพาะของตัวท็อปเท่านั้น
ตัว Z ขึ้นไป
ตัว Z ขึ้นไป
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันไอ้สีพวงมาลัยเนี่ย
อ๋อมันจะมีความเป็นสีดำสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
ตัดกัน
สีน้ำตาลตรงนี้นะครับผมไม่สังเกตก็จะไม่ค่อยรู้เลยนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยได้สีน้ำตาลว้าวอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เจ้าของรถค่ะแต่งรถให้
ยัดโดนี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับน้องๆนี่ออกจริงซื้อจริงนะครับตรงนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันอ๋อ
ค่ะตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตค่ะแต่ว่าต้องซื้อ
หัวชาร์จเป็นแยกเป็น USB อะไรก็ได้ แล้วอันนี้ก็คือเป็น USB
ใช่ค่ะ
แกะยังไงครับเนี่ยUSB 1 พอร์ต
ชาร์จแบตได้
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อนค่ะ
อ๋อ นี่ที่เขาบอกว่า
สามารถปรับได้
4ล้อ2ล้อใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แค่หมุนมาตรงนี้ก็คือจะเป็นขับ 4 แล้วใช่ไหมครับ
ก็คือความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมุนได้เลย
นี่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 เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ 4 ล้อเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูให้เป็นสัญลักษณ์4ล้อนะครับ ต่อมาอะไรที่ต้องรู้อีกครับ พัดลมอยู่ตรงนี้
ใช่ อันนี้เพิ่ม
อันนี้ออโต้ อันนี้รับลม
ไล่ฟ้าด้านหน้า
ไล่ฟ้า
ไล่ฟ้าด้านหลัง ตัวนี้ก็คือแอร์ของเราจะปรับแยกสองฝั่งได้
อันนี้ Duo
ถ้าเรากดข้างหนึ่งเราก็สามารถปรับแยกกันได้
ฝั่งนี้อยากเย็นฝั่งนี้ร้อนเฮ้ยทำได้ด้วย
แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ
เกียร์
เกียร์นิดนึง
มาดูตัวเกียร์
6 speed เดินหน้านะคะเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยยกหัว
ครับ ต้องยก
เกียร์ขึ้นแล้วก็ผลักมาตำแหน่งเกียร์ R ก็จะมีภาพกล้องหลังให้ด้วย
ครับผม
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวลองดู ถ้าจากจะถอยก็ยก
ใช่ค่ะ
มันจะมันก็ดีตรงที่ว่ามันมีติ๊ดติ๊ดบอก ถ้าเราติ๊ดติ๊ดบอกก็รู้แล้วว่าเป็นเกียร์ถอย แต่บางรุ่นคือไม่มีบอกนะ ที่ผมเคยใช้มาก็คือแบบลุ้นเลยมันเข้าหรือเปล่าวะแต่นี่มันดีตรงที่ว่ามันจะมีขึ้นกล้อง แล้วก็มีเสียงตีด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 ให้ ก็รู้ว่าเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปดู X Series กันดีกว่า มาทั้งทีก็ต้องพาชมให้หนำใจไปเลย
มาดูตอนนี้เราจะพามาดูตัว X Series Cab 4 ใช่ไหมเขาเรียก Cab 4 ถูกไหม
ใช่
นี่พูดถูกด้วยข้างในก็คือดีไซน์คือสวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาให้พี่ปุ้ยแนะนำดีกว่าว่ามันต่างกับตัว V-Cross ยังไง
อย่าเริ่มจากกุญแจเลย กุญแจเหมือนกัน เพราะว่าเป็น push start เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณยกสตาร์ทรถได้เลยค่ะ
คือเหยียบคลัตช์
โอเค
ประมาณสัก2 วิเนาะถึงจะสตาร์ทให้ได้
แล้วก็ตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้จะเล็กกว่าคันเมื่อกี้นิดนึง ตัวนี้หน้าจอ 7 นิ้วพร้อมกล้องหลังเหมือนกันเนี่ยก็เป็นแอร์แยก 3 ปุ่มนะคะ
คือระบบคล้ายๆกับตัวนั้นไหมคะ
ของเราจะเป็นเกรดตัวท็อปกว่า เมื่อกี้แอร์มันจะเป็นแอร์แบบปรับ auto แยกได้สองฝั่งค่ะ
ตัวนี้จะเน้นสปอร์ต
ใช่
หรูสไตล์วัยรุ่น
แต่สังเกตนะ X Series นี่จะเป็นแบบด้ายแดง
คอนเซ็ปต์เขาจะเป็นดำแดง
ดำแดงใช่
คือแดงหมดเลย
โลโก้นี่
สีแดง
โลโก้ก็ยังสีแดง
ใช่อย่าไปแกะนะไม่ใช่รถเรา
คือตัวนี้เหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนี้เท่าไหร่ครับ เครื่อง 1.9
เครื่อง 1.9 ที่ปุ้ยลองใช้ของรถบริษัทนะคะ มันจะอยู่ประมาณ 17-18 กิโลลิตร แต่จริงๆมันจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย ถ้าเราขับแบบคันเร่งนิ่งๆ อะไรเงี้ย ก็จะได้เยอะขึ้นค่ะ
ครับผม
3,000 ก็จะกินกว่านิดนึงเพราะว่าแรงมันเยอะกว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ป่ะผมเห็นอีกคันหนึ่งนะครับผมซึ่งแต่งสวยมากๆโหดมากๆเดี๋ยวให้คุณปุ้ยพาไปแนะนำแล้วกันก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตท่านเจ้าของรถด้วยนะครับผมนี่
ใช่เลย
สุดยอด คุณปุ้ยก็คือตัวนี้ก็คือทางศูนย์เราสามารถแต่งให้ลูกค้าก่อนที่จะรับรถได้เลย
ได้เลย
แล้วก็รวมค่าแต่งไปในไฟแนนซ์
ได้2แบบ
ครับอย่างแรกรวมก็ได้หรือว่าแยกก็ได้เขาแต่งอะไรไปบ้างเขาอยากได้คอนเซ็ปต์แบบไหน ตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ
M หรือว่าตัว ZP
เกรด M เกียร์ออโต้ใช่ค่ะ
เป็น M เกียร์ออโต้ถ้าลุยๆหน่อยน่าจะเป็นเกียร์กระปุกแบบเรานะแต่พี่แกแต่งสไตล์แบบลุยมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นล้อขอบ 20 ใช่ไหมครับ
ใช่ขอบ20ค่ะ
ของน่าจะเป็นเลนโซ่
เลนโซ่ใช
นี่แล้วก็ยางก็จะเป็นสำหรับเข้าป่าเลย
่ ใช่ค่ะตะกุยได้
ก็ดู fitment พอดีใช่ไหมครับ
พอดีค่ะสามารถลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นขอบ20เข้ากับรถพอดีสวย
ครับ แล้วด้านหน้าล่ะครับเขาเรียกว่ากระจังหน้า
กันชนหน้า
กันชนหน้าคือถอดออกใหม่หมดเลย
ใช่ เปลี่ยนหน้าใหม่เลยเหล็กแท้เลย
คือ ตรงนี้คือดึงออกหมดเลยแล้วก็ใส่เข้าไป
ดึงออกหมดเลย ใช่ค่ะ
โอ้โหแฮมเมอร์
ของ
ลูกค้าคือมีคอนเซปต์เขาจะเข้าป่าใช่ไหมครับ
เหล็กแท้เลย ตัวนี้เป็นของลูกค้าของน้องในทีมอีกคนนึงค่ะแต่ปุ้ยไปเขาว่าเขาน่าจะแต่งแบบเท่ๆเฉยๆค่ะ
แต่งแบบเท่ๆ
ใช่
และตัวนี้ล่ะครับ V-Cross Sport
เป็นตัวอักษรติดที่ฝากระโปรงค่ะนี่ก็ติดเพิ่มเหมือนกัน
อันนี้ตัวแต่งใช่ไหมครับ
ตัวแต่งใช่ค่ะ
ที่ศูนย์มีไหมครับ สวยดี
ที่อันนี้ต้องสั่ง
ต้องสั่งใช่ไหมครับอู้สวยมาก
<laughs> ใช่ค่ะที่ร้านประดับยนต์มีค่ะ
อ๋อ สวยอะ
วีคอสปอร์ตค่ะ
ตัวนี้สวยมากครับ นี่ผมเหลือบมามองเห็นเป็นโช้คนะครับผม Profender ไม่อยากจะคุยครับผมจองไว้เรียบร้อยแล้ว จองแล้ว sub tank นี่แหละ จองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวนี้เหมือนกัน พักเท้าตัวนี้
ฮัมเมอร์เหมือนกัน ค่ะ
เป็นเหล็กเลยนะครับ
ใช่
ชุดแต่งฮัมเมอร์แหละรอบคัน ตัวนี้เราก็ต้องถอดออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ลูกค้าเก็บไปบ้านคืนเก็บไปคืนแล้วตัวนี้ก็ถอดออก
นะคะอะไรอยู่ข้างหลังหมดเลย ใช่ใส่ตัวนี้แทน
คือถอดออกนี่คือผมบอกเลยว่าไม่ได้เก็บไว้ในบ้านนะครับผมทุกคนสามารถเอาไปขายได้เพราะผมเคยเข้าไปดูในกลุ่ม ก็จะมีพี่ๆหลายๆ คนตั้งรับเหมือนกันใครที่ไม่ชอ่บถอดออก
ใช
มีคนที่เขาชอบที่อยากใส่เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
โลบา
roll bar ด้านหลังโอ้โหนี่คือขนล้อเก่ากลับด้วย
กลับด้วยไม่ turn
ไม่ turn นะครับผมเสียดายดูด้านหลัง
ค่ะ
พร้อมให้เขาลากและพร้อมที่จะลากเขา
ใช่ กันชนท้ายค่ะ
สุดยอดแข็งมาก
เป็นเหล็กแท้เลย
ดูน่าจะแข็ง
ค่ะลากได้จริง
ว้าว สวยมากนี่นะครับตัว
ค่ะ
M จะเป็นอย่างนี้ คือเอาจริงๆแล้วคุณปุ้ยมันสามารถตัว M เนี่ยก็เข้าป่าก็น่าจะมีกำลังเหลือๆใช่ไหมครับ
แต่จริงๆถ้าเข้าแบบลุยๆเลยอะปุ้ยแนะนำเป็นเกียร์ธรรมดา
ครับ มันก็จะสามารถเลือกได้ แต่ตัวนี้ก็น่าจะเข้าได้แหละเนาะ
เข้าได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวเกียร์ออโต้มันสามารถแบบเล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ ครับผม ดูตัวนี้ดิครับ สวยมาก ต้องโดนต้องโดนน้องๆเราต้องโดน ขอบคุณที่พี่เป็นแบบอย่างให้ โอเค เราก็ได้ดูทั้ง 2 แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว V-Cross และก็ตัว X Series นะครับผมก็ตอนนี้คืออยากจะรู้ว่าบริษัทนะครับผม Isuzu King ยนต์ของเราที่อยู่โคราชเนี่ยมีกี่สาขาครับผม
ถ้าที่โคราชจะมี5สาขา ก็จะมีที่นี่สำนักงานใหญ่นะคะ
ที่นี่แหละที่หนึ่งเลยที่เรายืนถ่ายกันอยู่นี้คือสำนักงานใหญ่เลย
ใช
ก็คืออ่ยู่ในตัวเมือง 3 แยกบิ๊กซีตรงเข้ามาทางเดอะมอลล์จะอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ อันที่ 2
สามแยกปากธงชัย
3 แยกปักธงชัย
ตรงข้ามกับสำเพ็ง
ตรงข้ามกับสำเพ็ง
ค่ะ
ใช่ที่ 3 ครับ
ปากช่อง
ปากช่อง
สีดา
สีดาอำเภอสีดาแล้วก็พิมาย
แล้วก็พิมายใช่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือมี 5สาขาด้วยกันแล้วเห็นบอกว่ามีอยู่ที่บุรีรัมย์ด้วยครับ
5 สาขา ใช่ค่ะอีก3 สาขา
หยกเคยเห็นไหม
ทางโรบินสันไหม
ใช่ใช่ใช่อันนั้นศูนย์ใหม่เลย
อ้าว ชื่อว่า
บุรีรัมย์นอกเมือง
บุรีรัมย์นอกเมืองก็คือเห็นปุ๊บเลยใช่ไหมหยก
บุรีรัมย์ในเมือง
บุรีรัมย์ในเมือง
แถวบขส
แถวบขส
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นางรองใช่
แล้วก็นางรอง นี่คือทุกคนสามารถเช็คบริการใช้บริการหลังการขายได้แบบสะดวกมากๆเลยภาคอีสานเราก็จะมี2จังหวัดนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก็สามารถเข้าได้ทั่วประเทศเลย
ประเทศเลย ค่ะ
นะครับผมก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะ description ไว้ด้านล่างรายละเอียดเนาะไว้
ค่ะ
ใน description ด้านล่างใครที่สนใจเกี่ยวกับโปรโมชั่นสามารถที่จะติดต่อคุณปุ้ยได้เดี๋ยวผมเอาไว้ description ข้างล่างนะครับผมถ้าบอกว่ามาจากพี่เลซ่านี่มีส่วนลดอะไรให้ไหมครับ
ค่าแนะนำให้ค่ะใช่แล้วก็คุณเลเป็นลูกค้าเก่าปุ้ยอยู่แล้วก็จะมีลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นให้ลุ้นบัตรกำนัลลุ้นทองให้ค่ะ
ค่าแนะนำ ครับ ครับ เอาว่าค่าแนะนำผมไม่รับค่าแนะนำผมไม่รับ
ค่าแนะนำผมไม่รับเป็นส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าเลยโอเค
ให้ลูกค้าไปเลยแค่บอกว่าพี่เลมาจากพี่เลครับดูคลิปพี่เลแล้วมาซื้อกับคุณปุ้ย
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ซื้อกับคิงยนต์นะครับผมทุกสาขาเลยเนาะแค่บอกว่ามาจากเราแค่นั้นแหละผมคือส่วนลดที่อยากที่ผมจะได้ผมไม่เอาผมให้ลูกค้าไปเลยให้พี่ๆน้องๆที่ไปซื้อรถไปเลยเห็นบอกว่าจะมี
ได้เลย ค่ะ มอเตอร์โชว์ใช่ค่ะ
มอเตอร์โชว์ ก็ใกล้เข้ามาแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่หยก21หรือ 22มันไม่รู้วันแล้วครับทุกคนวันที่22 แล้ววันไหนครับผมมอเตอร์โชว์เรา
22 ค่ะ มอเตอร์โชว์เริ่มวันแรก26ค่ะ
26 มีนาคม
แต่ว่าคิงโยนจะขึ้นวันที่ก็คือ27
27
27 29
2 วัน
ไปเจอกันได้ค่ะ
ที่เดอะมอลล์ชั้น
เดอะมอลล์ชั้น3
3 ก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยขอกระซิบได้ไหมมีโปรโมชั่นอะไรท่านผู้ชมเขาแบบ
ค่ะ เผื่อจะไปนะ
รีบมาจองเลยกลัวหมดก่อน
ค่ะในงานก็จะมีเป็นลุ้นคูปองส่วนลดให้เพิ่มค่ะ
ครับ ได้ส่วนลดจากเราแล้วก็ยังได้ส่วนลด
ใช่ จากคุณเลด้วยจากงานด้วยค่ะ
คูปองด้วยอะไรอีกครับพี่
อุปกรณ์ตกแต่งของแถมครบแน่นอนค่ะ
อุปกรณ์ตกแต่ง ประมาณ10กว่ารายการแน่นอนโอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณปุ้ยมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณคุณเลเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคิงยนต์โคราชด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาหยกไปทำบุญได้เลิกได้ชัยพอดีนะครับผมก็ ไปเจิมนิดนึงตอนนี้กี่โมงละ29พอดี 10:29 พอดีรับรถเรียกว่ารับรถแล้วกัน
เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตเตรียมพวงมาลัยสักครู่นะคะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะปุ้ยเป็นตัวแทนของอีซูซุคิงยนต์นะคะ วันนี้ลูกค้ามารับรถนะคะ
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีนะคะไปแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่ง
ว้าว สาธุครับผมขนเงินขนทอง
ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ขอบคุณครับ อายก เอาละ สมากเตตำควายไม่ตายตำควายไม่ตายรถไม่พัง ไปไหนมาไหนปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านไม่ขนผัวน้อยขนได้แต่เมียน้อยสาธุเพียง ไง ย่า
ไม่มีสมาธิเลยภูมิพูดอะไรก็ไม่รู้
ได้แต่เมียน้อยสาธุเพียงเชื่อยังเชื่อยัง
เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วใช่ไหมไม่ใช่คอนเทนต์นะเนี่ย
เชื่อแล้ว ไม่ใช่คอนเทนต์
แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากรับรถแล้วเราอย่าลืมเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อย อุปกรณ์ตกแต่งที่แถมให้แล้วก็
พวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย
ริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งพวกกันศาสตร์ติดดีหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาดูว่าแชสซีเครื่องเลขเครื่องตรงกันไหมเราก็ดูเลขตรงนี้นะครับผมแบบรถแบบเครื่องหมายเลขเครื่องแบบรถ
ก็คืออันแรกใช่ค่ะแล้วก็รหัสเครื่อง 4JJ3
ตรง รหัสเครื่อง 805
4JJ3 ก็ 805
โอเค ตรงประมาณนั้นเพื่อเนาะเพื่อป้องกันความผิดพลาด ตรงนี้ต้องตรวจนะครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Isuzu นะคะก็สามารถเข้ามาดูรถที่ศูนย์ได้เลยนะคะหากลูกค้ายังไม่เคยใช้รถสามารถมาทดลองขับได้นะคะก็โปรโมชั่นจากคุณเลพิเศษแน่นอนนะคะค่ะก็วันนี้ปุ้ยก็ขอบคุณคุณเลมากๆนะคะที่ไว้วางใจปุ้ยดูแลนะคะขอบคุณค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่เดี๋ยวเราก่อนที่จะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผมไปให้หลวงพ่อเจิมรถให้ไปกันดีกว่าเดี๋ยว มืด หลวงพ่อคันแดงด้วยเด้อคันแดงด้วยครับ
บีบแก3 4 1 2 3